ทอมือผมแท้ค่ะ รุ่นนี้เพิ่งมาใหม่เลยสีมาใหม่นะคะลูกค้าสีสวยมากตามแบบเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติค่ะ ความยาวนะคะ ลูกค้า ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วสไลด์ค่ะกำลังสวยเลยด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีไรผมรอบแบบนี้ค่ะ เวลาใส่นะคะ ลูกค้าชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้ไรผมคลุ้งสวยค่ะ ถักเปียได้แสกซ้ายแสกขวามัดทำทรงได้คือทำได้ทุกทรงค่ะ ใครชอบสไตล์แบบเอาเป็นผมตรงค่ะ ปลายสไลด์นิดๆลูกค้าก็ตัวนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบปลายแบบสไลด์ยูนาบีนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สีสวยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสีคือแบบธรรมชาติมากนะ อันนี้ก็สไลด์งมๆแบบนี้ใส่เบื่อๆค่ะ ก็หยิบตรงทำทรงได้ตามชอบค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเวลาใส่นะคะ ลูกค้าแสกด้านบนค่ะ จะเห็นเป็นการทอแบบนี้บนลูกไม้นะคะ ลูกค้าเป็นทอครึ่งศีรษะค่ะ แสกระบายอากาศได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ตามชอบค่ะ เปลี่ยนแสกตามบริเวณการทอนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ คือมันธรรมชาติมากนะคะ ลูกค้าแล้วก็ด้านหน้าค่ะนี่นะคะ เวลาใส่เนี่ยตัดลูกไม้ชิดไปเลยรับรองความเนียนค่ะ ชอบยกโคนนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เอ๊ะหรือว่าพี่คะไม่อยากได้ยกโคนค่ะ อยากได้แบบโคนแบนเรียบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ใครชอบนะคะ ลูกค้าจะให้ถักเปียให้ก็ได้ จะให้เป็นแบบปลายง้มปลายสไลด์ยูนาบีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าใครจะเอาตัวนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเปียแสกซ้ายแสกขวาอะไรแบบนี้ได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สีสวยทรงสวยแบบนี้นะ ปกติค่ะตัวนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าใครสนใจรับตอนนี้ค่ะ จัดไปเลยค่ะโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้า แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีพร้อมส่งค่ะ ทอมือผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ รับรองค่ะว่าใส่สวยเนียนธรรมชาติแน่นอนค่ะ